สวัสดีครับพี่น้อง ผมมีอะไรจะภูมิใจเสนอ ตึกปิโตรนัสครับ ตึกปิโตรนัสทวินทาวเวอร์ ดูความใหญ่โตซะก่อน โอ้โห สุดยอดเลยอะ โอ้โห โอ้โห เป็นไงล่ะ โอ้โห ต้องมาอีกกับตา โอ้โห เสียดายวันนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ ข้างหลังนี่ก็เป็นตึก Public Bank โอ้โห สวยงามมากครับ สีทองอร่าม สร้างคู่กัน โอ้โห ตรงกลางเป็นน้ำพุ ตรงกลางเป็นน้ำพุ อยากให้ชมมากเลย นี่ นี่น้ำพุครับ น้ำพุ ตรงกลางเป็นน้ำพุครับ โอ้โห แจ๋วมากเลย โอ้โห ทวินทาวเวอร์อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห โอ้โห เป็นไงครับ วันนี้พามาชมตึกคู่ที่สวยที่สุดในโลก โอ้โห เห็นแล้วเป็นไงครับพี่น้อง อื้อหือ วันนี้บอยพามาเที่ยวไกลอะ มาเลเซีย อื้อหือ โอ้โห อุ้ย อื้อหือ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามาถึงเนี่ย หาเรื่องแท้ๆ เลย โอ้โห นี่ดูรอบๆ ครับ รอบๆ รอบๆ โอ้โห นู่นเห็นยอดลิบๆ ตรงนู้น KL Tower ครับ เห็นยอดลิบๆ นั่น KL Tower ครับ โอ้โห นู่น นู่นครับ KL Tower ครับ อยู่ตรงนู้นครับ โอ้โห สวยงามมากเลยอะ อันนี้ก็สวยงามมากเลยอะ ปิด 3 ทุ่ม เดี๋ยวต้องไป ยังไงก็ต้องไป ตอนนี้เพิ่ง 2 ทุ่มเอง ตึกปิโตรนัสปิดแล้ว โอ้โห คนเต็มเลยอะ มีร้านขายโทรศัพท์เวอร์ตูด้วย ไอโฟนฝัง ไออะไรนะ ฝังเพชรอะ โทรศัพท์ฝังเพชร อื้อหือ อีกรอบนะครับ ดูอีกรอบนึงนะครับ โอ้โห ความงามมันงามจริงเลย โอ้โห วันนี้บอยพามาเที่ยวไกลอ่ะ อยากจะพาไปเที่ยวทั่วๆเลยอ่ะ เอาไงดีแวะ ไปต่อดีกว่า เราเดินไป Tower เลยดีกว่า เราต้องเดินไปอ่ะ ไปทางนี้เลยดีกว่า ตรงๆไปเลย ไปตรงๆ อื้อหือ สาวๆเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูสาวๆหน่อยนะ โอ้โห สาวๆเยอะมากเลยอะ พูดจริงๆ โอ้โห คนตึม อื้อหือ วันนี้บอยพามาเที่ยวมาเลเซีย โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยอะ มันแจ๋วมากเลยอะ อื้อหือ แหวก โอ้โห ฝรั่งถ่ายรูป ฝรั่งถ่ายรูปกันสองคน แต่เราไม่อยากเดินผ่าน เราเดินลงข้างล่างดีกว่า คนเยอะอะ ไม่คิดว่าคนมันจะเยอะขนาดนี้นะเนี่ย นั่งแท็กซี่มา 20 ริงกิต อื้อหือ สุดยอดมากเลยอะ ค่าแท็กซี่โคตรแพง อื้อหือ โห เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อดีเนี่ย เราไปไหนกันต่อดี เราไป Twin Tower เอ้ย เราไป KL อื้อหือ โอ้โห น่านั่งกินเบียร์ตรงนี้จริงๆเลยอะ โอ้โห ไม่อยากจะไปไหนเลย โอ้โห สวยจริงๆอ่ะ ดูอีกทีนึง อื้อหือ อื้อหือ เป็นไงล่ะ ความสวยความงาม โอ้โห เหมือนตึกคริสตัลเลยอ่ะ เฉพาะหลอดไฟนี่แม่งก็ไม่รู้ติดเท่าไหร่แล้วเนี่ย อื้อหือ เดี๋ยวเราไปกันต่อ เดี๋ยวเราเดินไปเลยดีกว่า เราเดินไปไหนดีวะ KL Tower เราเดินออกซอยนี้เลย เดี๋ยวเราเดินออกซอยนี้ โอเคนะครับ บ๊ายบาย แค่นี้ก่อนนะ